อ่าทดสอบระบบเสียงได้ยินเสียงชัดเจนก่อน โอเค ถ้าได้ยินชัดเจนโอเคเนาะอ่า สวัสดีเจ้าอ่าสวัสดีกับทุกๆช่องทางตัวนะเจ้าที่กำลังอยู่ด้วยกันนะเจ้ากับ iToolMart สาขาเจียงใหม่ เจอไมค์แล้วก็เน็กเหมือนเดิมนะเจ้าในช่วงเวลาวันเสาร์วันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้นะเจ้าช่วงเวลาบ่ายสามวันนี้มาก่อนเวลาเนาะวันนี้อยากแจกจริงๆนะเจ้าอยากแจกแต๊ๆเลยนะเจ้าอ่าวันนี้มาแจกนะเจ้าเนื่องจากว่าวันนี้ได้รับการสนับสนุนจาก
ครับผม ครับ อืม เอาแล้วแจ้งกันแล้วเนาะไม่มาเนาะ
STABILA นะเจ้า
ครับผม
STABILA วันนี้เอ๊ะอะอย่างที่เขาใส่อยู่ฮะ <laughs> วันนี้เขามาทรงแบบแนวฮิปฮอปเนาะวันนี้ก็
เออเสื้อกั๊กอันนี้นะครับผม
แบบ เบสบอลเลยเนาะ <laughs> เขาอยากมอบสกักนี่เฮ้ยเนาะ
ครับผม อ่า
วันนี้นะเจ้าอ่ะเอาง่ายๆเลยเปิดมาเลย
ครับผม
เนาะ วันนี้ท่านไหนที่กดติดตาม
ครับผม
อ่ากดติดตาม STABILA
ครับ
ทั้งสามช่องทางด้วยกันนะเจ้าบอกว่าจะเป็นในช่องทางที่เป็นอินอ่าขออภัยเจ้า YouTube อ่า YouTube Facebook และก็
อ่า
TikTok อ่าสามช่องทางนี้เท่านั้นนะเจ้าท่านกดติดตามแล้วท่านแคปหน้าจอ
ครับผม ครับผม
อ่าแคปหน้าจอส่งไปทางเพจ iToolMart ได้เลยนะเจ้าส่งไปทางเพจ iToolMart และเราจะมีในส่วนของหมวกใบนี้อ่าหมวกที่ของไอเน็กนี่เลยอ่าสีเทาแบบนี้นะเจ้าอ่าในแบบของเรา
นี่เลยที่ผมใส่นี่เลย นี่
ห้าท่านเท่านั้นนะเจ้าห้าท่านเท่านั้นสิทธินี้บ่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นนะเจ้าสิทธินี้บ่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นเพียงแค่ว่าท่านกดติดตามในส่วนของ
ครับผม ครับผม ครับผม
STABILA เท่านั้นนะเจ้าสามช่องทางด้วยกันนะเจ้าเดี๋ยวแอดมินจะกดลิงก์ไว้ฮื้อนะเจ้าส่งลิงก์ไว้ฮื้อแปะลิงก์ไว้ฮื้อนะเจ้า
ครับผม
อ่ะ
อ่า สวัสดี
วันนี้อ่าสวัสดี
ไอไอจากช่องทาง YouTube นะครับ
อ่า
Hello เลยนะครับผม
สวัสดีเจ้าอ่าฮัลโหล
อ่า Hello นี่
อ่า Good afternoon
นี่ครับผม
<laughs> เขาก็ต้อง Good afternoon เนาะอ่าสวัสดีเจ้าอ่าสวัสดีเจ้า
คอมเมนต์เนี่ย ทุกช่องเลย ถ้าเป็นเฟซก็เป็นแบบนี้
อ่า โอเค ห้าท่านแรกเท่านั้นนะเจ้าสำหรับท่านไหนที่กดติดตามในส่วนของ
ครับผม
STABILA นะเจ้าทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะเจ้า STABILA Official ทุกแพลตฟอร์มเลยนะเจ้าสามแพลตฟอร์มด้วยกันนะเจ้า
ครับ
ท่านสามารถแคปหน้าจอแล้วก็ส่งไปหาแอดมินทางเพจ Facebook ของทาง iToolMart ได้เลยนะเจ้า
ครับผม
อ่ะวันนี้อ่ะวันนี้ไมค์กับเน็กมานะเจ้าไม่ได้มาแค่แจกอย่างเดียว
ครับผม
อ่ะมาให้ดูสินค้าด้วยกันนะเจ้าอย่างที่บอกไปนะเจ้า STABILA เนาะเปิ้นทำในส่วนของที่เป็นระดับน้ำเป็นเลเซอร์วัดระยะเลเซอร์ระดับมีหมดนะเจ้าไอเน็กแต่ที่เรานำเข้าในส่วนนี้เราจะเป็นในส่วนของระดับน้ำไม้บรรทัดนะเจ้าไม้ฉากเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะ
ครับผม
ใจหรือว่านำเข้าในส่วนของตัวนี้มากกว่านะเจ้าและซึ่ง
ครับ
STABILA นะเจ้าที่จริงก็จะมีอยู่สาม type ด้วยกันแบ่งง่ายๆเลยนะเจ้าจะมี
ครับผม
type เจ็ดสิบแปดสิบ
ครับผม
และก็ไทเก้าสิบ
ครับผม ครับผม
อ่าซึ่งแต่ละไทก็จะแบ่งประเภทหรือว่ามีจุดเด่นแต่ละตัวแตกต่างกันออกไปแหม
ครับ
รูปทรงนะเจ้าการมีแม่เหล็กบ่มีแม่เหล็กนะเจ้าหรือการมีแบบรูเอาไว้เจาะนะเจ้าหูเจาะแหมนะเจ้าและอย่าลืมตอนนี้พวงกุญแจเข้ามาแหมแล้วเนอะอ่าพวงกุญแจนะเจ้าสำหรับอ่า
ครับผม
STABILA นะเจ้าเป็นพวงกุญแจนะเจ้าระดับน้ำนะเจ้าตอนนี้เข้ามาแล้วนะเจ้าท่านไหนสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้เลยอ่า โอเคเรามาเริ่มในส่วนของวันนี้ที่เอามานะเจ้าจะเป็นในตัวที่เป็นหนึ่งร้อยเซนขึ้นไป
ครับผม ครับ
อ่าสำหรับไอ้ไอ้ท่านไหนนะเจ้าอยากจะได้ในส่วนของอ่าตัวระดับน้ำที่มันยาวๆหน่อยเนาะบางทีตัวสั้นๆเนี่ยเราไว้แบบติดพวกที่เป็นปลั๊กไฟนะปลั๊กไฟหรืออย่างต่างๆแต่วันนี้เรามาในงานที่เป็นแบบมืออาชีพมากขึ้นนะเจ้าขนาดยาวขึ้นอ่าเรามาดูในส่วนของที่เป็นไทเจ็ดสิบกันก่อนนะเจ้า
ครับผม อ่าเป็นตัวแรกเราไม่หมายนอนนี้เลยไทเจ็ดศูนย์นะครับผม
อ่า อ่า
หน้าตาเหมือนกับในส่วนของ
ทั่วไป
ทั่วไปเลยเหมือนกันทุกอย่างเลย
อ่าแบรนด์แบรนด์อื่นๆทั่วไปนะเจ้า
แม่นครับผมนี่เลย STABILA STABILA เนาะมันจะมีจุดเด่นนะครับผมอยู่ในส่วนของกรรมวิธีการผลิตในส่วนของระดับน้ำตรงนี้
อ่า เจ้า
เปิ้ลจะมีสูตรเฉพาะของเปิ้ลนะครับผม
อ่า
เปิ้ลจะเป็นการล่อตัวนี้ขึ้นมานะครับแล้วใส่เข้าไปทำให้ ในส่วนของระดับน้ำตัวตัวนี้ครับมันจะเที่ยงตรงมากกว่านะครับผมอายุการใช้งานก็สูงกว่านะครับผมทั่วไปเลยเนาะ
อ่า เจ้า ถ้าบ้านเปิ้นบ่ารับประกันหรอกสิบปี
สิบปีนะครับรับประกันนะครับผมนี่เลย
เจ้า
หน้าตาธรรมดาธรรมดาเลยพี่ไม้
อ่า
จุกหัวมีกันกระแทกหน้าเล็กน้อยนะพี่ไม้เนาะทั้งหัวท้ายนะครับผมอ่ารูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้เลย
เจ้า เจ้า
ไทเจ็ดศูนย์นะครับตัวนี้ยาว
อ่า
สี่สิบแปดนิ้วนะครับหรือประมาณเมตรซาวเนาะพี่ไม้
เจ้า
นี่เลย
ตัวนี้เริ่มต้นเลยแต่ที่จริงจะมีขนาดสั้นกว่านี้แต่วันนี้ไมเอามาในส่วนของที่เป็นขนาดร้อยเซนขึ้นไปนะเจ้าเพื่อเหมาะกับหน้างานที่แบบยาวๆหรือท่านไหนที่ต้องการใช้ในการวัดนะพื้นที่ที่ขนาดยาวขึ้นนะเจ้า
ครับผม อืม นี่เลย
ตัวนี้นะเจ้า ราคาอ่ะ
เริ่มต้นถูกมากนะครับผมเจ็ดร้อยสามสิบบาท
เจ้า ราคาเริ่มต้นเจ็ดร้อยสามสิบบาท
ครับผม
อ่า
นี่เลยราคานี่เลยเจ็ดร้อยสามสิบบาทได้ใจของดีจากดินแดนเยอรมันเนาะพี่ไม้เนาะนี่เลยนะครับแค่เจ็ดร้อยบาทเองนะครับรับไทยเริ่มต้นนะครับผมซึ่งภายในไทยเจ็ดศูนย์เปิดกับมีหลายโมเดลเนาะพี่ไม้เนาะ
เจ้า อ่า แม่นเจ้า
อ่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโมเดลแรกเลยนะครับผมนี่เลย
อ่า
โมเดลแรกนะครับผมเป็นอย่างสลับในส่วนของช่างไฟเนาะอันนี้เป็นโมเดลสองครับผมสำหรับช่างไฟนะครับคือเปิ้ลจะรูปร่างหน้าตาจะเหมือนในส่วนของตะกี้เลย
เจ้า
อย่างแรกที่เพิ่มมาก็จะเป็นตัวนี้ตัวกันลื่นนะครับผมเวลาเราไปทาบผนังเนาะตัวนี้ก็จะช่วยในส่วนของกันลื่นนะครับผมและตัวนี้เวลาทาบผนังบนท้าย
อ่า อ่า
สังเกตนะครับผมตัวนี้มันจะมีสเกลเนาะ
สเกล เจ้า
ตัวนี้มันจะมีสเกลเวลาเขาไปทาบผนังบนท้ายตัวนี้เคยเป็นตัวรองนะครับ
มีทั้งหน้าและก็หลังเนาะมีทั้ง
แม่น สเกลหน้าและก็หลังตรงนี้ก็จะเป็นตัวรองทำให้ ไอ
ตัววัดอ่ะชิ้นนั้น
ชิ้นงานของเราอ่ะมันมาไว้ถูกกับผนังนะครับทำให้จะ
แม่นเจ้า
สเกลเนี่ยยังคงอยู่นะครับผม และก็ในรูของชุดนี้เนาะเพื่อนก็เอาไว้สำหรับ mark จุดไฟช่องไฟนะครับหรือปลั๊กสวิตช์ต่างๆเนาะเราสามารถ mark รูนี้ได้เลยระยะห่างสิบเซนพอดีนะครับผม อ่า นะครับผมสวัสดีนะครับผมอ่าสวัสดี
อ่าสวัสดีไอไอ ช่องทางหลากหลายช่องทางเลยนะเจ้าส่งภาพแคปตรงไหนครับอ่า
ครับผม อ่า
ส่งภาพแคปตรงไหนเดี๋ยวให้แอดมินไอไอไอติดตามทั้งสามช่องทางหรือยังเจ้าอ่าถ้าติดตามทั้งสามช่องทางแคปตรงอ่าปุ่มติดตามนะเจ้าปุ่มติดตามนะเจ้าแล้วก็ส่งไปทางเพจ
ครับผมอ่า ครับผม
Facebook ของ iToolMart ได้เลยนะเจ้า สวัสดีสำหรับคุณอาร์มแล้วก็คุณต้นกล้าตัวนะเจ้าอ่า
สวัสดีนะครับผม
อ่ามาต่อนะเจ้าอ่า
ครับผมเบื้องต้นกับประมาณนี้เนาะ
อ่า
มีรูนะครับผมสำหรับ mark ช่องไฟนะครับมีสเกลนะครับผมระยะห่างเราต้องมาดึงตลับเมตรทั้งรอบเลยเราวัดจากชุดจุดนี้เลยนะครับผมมีช่องเว้นระยะไว้พอดีเลยนะครับผม
แม่นเจ้า เจ้า โดยที่เราบ่ต้องได้มาวัดทีละอันทีละอันทีละอันเนาะ
แม่นครับ
อ่าอันนี้คือว่ามีช่องแบบอันนี้เปิ้ลน่าจะเป็นช่องมาตรฐานในในแบบงานไฟของประเทศเปิ้ลเนาะบางทีเนาะถ้าบ้านเฮานี่อาจจะห่างๆหน่อยนะ
ครับผม อ่านทางหน่อยนะครับผม
แม่นเจ้าแต่ถ้าอันนี้คือเปิ้ลเป็นช่องไฟของเปิ้ลมาแล้วนะเจ้าจะมีอยู่ประมาณอ่าสามสี่รูด้วยกันเนี่ยอ่าที่ที่ที่จะเป็นสเกลในการที่จะเอาไว้ติดตั้งสำหรับช่างไฟนะเจ้า
นี่ ครับผม อืม
ตัวนี้นะเจ้าความยาวเท่ากันตะกี้เนาะความยาวอยู่ที่สี่สิบแปดนิ้วนะเจ้า
ครับผม ครับผม ราคาก็จะสูงขึ้นมาแถมน้อยหนึ่งนะครับตัวนี้
ราคา เจ้า
สนนราคาที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทนะครับผม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท
หนึ่งอ่าหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ
หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ แหมโอ้ยเขินจังเลย
หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทนะเจ้าอ่ะ
ครับผมหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเนาะ
แมน
ตัวนี้นะครับผม
อ่ะถัดมานะเจ้า
อ่าทำมาก็อยู่ในโมเดล เจ็ดสิบ เหมือนกันนะครับผมแต่ตัวนี้อ่าตัวนี้สำหรับไอ้ช่างที่เป็นเฟอร์นิเจอร์เลยนะครับสำหรับไอ้ช่างที่เป็นตกแต่งเนาะ
อ่ะ เจ้า
วาง mark ติดบ้านนะครับผมตัวนี้จุดเด่นเลยนะครับผมก็คือในส่วนของ นี่เลยก็จะมีฮูแขวน
อ่ะ
mark นะครับสำหรับไอ้ท่านใดที่เอาไว้ติดรูปเนาะติดฝาผนังอย่างพวกนี้แขวนผนังนะครับผมแนะนำเป็นตัวนี้เลยมันจะมีจุด
เจ้า อ่ะ
mark นะครับผมและก็มีสเกลนะครับทั้งสองฝั่งนี้เลยนะครับผม อ่าเราไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะไปใน mark mark ติดรูปเนาะมาตรงเป๊ะกับตัวนี้เลยนะครับผม ครับผม อ่าแอดมินคำถาม ครับผมนี่ตัวนี้สามารถสเกลเลื่อนได้นะครับผมห่างออกเท่าไรนะครับผมวัดจากตรงนี้เลยสเกลนี้เลื่อนได้นะครับผม
อ่า
อ่า แบบนี้เลยตัวนี้นะครับผมราคานะครับราคาอยู่ที่แปดร้อยสิบบาทขยับจากจากตัวเริ่มต้น standard อีกนิดเดียวนะครับได้ตัวนี้เลย สำหรับไอ้ท่านใดที่จะเอาไว้ mark เนาะแขวนผนังหรือติดรูปต่างๆเนาะผมแนะนำตัวนี้เลยมีตัวนี้ทำให้ไอ้ไอ้ดูเป็นมืออาชีพขึ้นเลยนะครับผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับผม และต่อมาอีก type หนึ่งนะครับผมก็เป็น type เก้าสิบนะครับผมนี่รูปร่างหน้าตาเนาะเดี๋ยวเรามาเทียบกันชัดๆระหว่าง type เก้าสิบและ type เจ็ดสิบเนาะรูปร่างหน้าตานะครับผมแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะครับผมซึ่งตัวนี้เนาะ ตัว type เก้าสิบตัวแรกนะครับผมก็จะมีในส่วนของยางซับแรงกระแทกนะครับผมจุดนี้เลยมีทั้งหัวท้ายแดงแบบนี้เลย เขาจงลงไปแบบต้องกลัวมันพังนะครับผมเวลาทำโต๊ะทำมาอย่างนี้ตัวนี้มันซับแรงกระแทกได้โคตรดีเลยนะครับผม อีกอย่างหนึ่งนะครับผมอ่ามีแรงกระแทก body นะครับผมนี่ body หนาขึ้นนะครับผมและก็เมื่อกระทำในส่วนของเส้นเว้านะครับเส้นเส้นเว้าเส้นโค้งเนาะทำให้ตัวนี้มันดูแข็งแรงยิ่งขึ้นและรับแรงได้มากขึ้นเนาะเวลาเราทำโต๊ะทำอะไรอย่างนะครับผม และด้านข้างเนาะด้านข้างอ่าเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนด้านข้างนะครับก็จะเป็นขัดเงานะครับผมไม่ได้เป็น จะเป็นอ่าเนื้อแต่ที่มันมีสีนะครับทำให้ขัดเงาตรงเรียบยิ่งขึ้นนะครับผมและสังเกตตรงนี้เนาะตรงนี้เลยตรงนี้จะเป็นในส่วนของระดับน้ำระดับน้ำนะครับเพื่อจะซ่อนไว้ด้านในของชุด body นะครับผมซึ่งทำให้เวลามัน ทำงานค่ามันจะแบบเพี้ยนเนาะเวลาตกบอมีรุดแน่นอนนะครับผมตัวนี้อ่าสเกลขึ้นมาสามจุดจุกๆเลยนะครับผมอ่าตัวระดับน้ำขอโทษทีครับระดับน้ำขึ้นมาสามที่เลยนะครับผม บนกลางล่างนะครับผมมาแบบนี้เลยและด้านข้างเนาะด้านข้างตรงนี้อ่าสังเกตแดงๆนะครับผมแดงๆตรงนี้เป็นแม่เหล็กนะครับผมสามารถไปติดกับงานเหล็กได้นะครับผมตัวนี้ ดูดโคตรแห้งเลยนะครับผมฟังจากเสียง อ่าตัวไหน <laughs> อ่านี่
อ่า
นี่เรามาติดกับตัวนี้เลยนะครับผมสังเกต เอ้า อ้าวพี่ไม้หันเลย
อ่า
อ่านี่ตรงนี้เลย นี่สังเกตนะครับผมดูดแรงมากเนาะถ้าเราจับอยู่ในจุดของเปิ้ลนะครับผมอ่าขอโทษทีนะครับตะกี้มันมาติดเนาะ เอาหาไปหนึ่งมุกเลยเมื่อกี้นะครับผมซึ่งในส่วนของอ่าโมเดล เก้าสิบ นะครับเปิ้ลก็จะมีในส่วนของลายขนาดเนาะให้ง่ายๆได้เลือกชมเลยนะครับผมอย่างตัวนี้เนาะตัวนี้เป็นตัวที่ สี่สิบ นิ้วนะครับผม สี่สิบ นิ้ว ราคา สามพันแปดร้อยยี่สิบ บาทนะครับผมราคา สามพันแปดร้อยยี่สิบ บาท และอีกตัวหนึ่งเป็นตัว สี่สิบแปด นิ้วนะครับผมราคาอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบ บาทครับผม
เจ้า
อ่าสเกลในส่วนของตัวโมเดลในส่วนตัว เก้าสิบ นะครับผมอ่า เรียบร้อยเนาะแล้วก็ยังมีใน
อ่า
ไอ ไอ ท่านใดเนาะติดตั้งเหล็ก I beam H beam เนาะอยากได้ในส่วนของอ่า ระดับน้ำที่สเกลใหญ่ขึ้นไปแหมเขาก็มีนะครับผมและมาดูอีกโมเดลหนึ่งนะครับสำหรับไอ้ท่านใดเนาะที่เกาะอีชาปูในสเกลที่ใหญ่มากๆนะครับผม
อ่ายาวเลยนะเจ้าสำหรับตัวนี้อ่า
นี่เลย อ่านี่ก็เป็นในส่วนของ Type เก้าสิบ เหมือนกันแต่ดูขนาดความยาวครับ ประมาณสองเมตรนะครับตัวนี้
สูงเลยเนี่ยกันนะ
แมนประมาณนี้เลย
<laughs> อ่ะ
นะครับผมซึ่งตัวนี้เปิ้ลก็ทำออกมาในขนาดที่ยาวเนาะเปิ้ลก็เลยทำออกแบบจุดๆนี้มานะครับเป็นมือจับเนาะ
เจ้า
เวลาเราไปทำในสเกลที่ยาวเราต้องได้มากำเล็กๆน้อยๆเนาะมันจะหลุดมือเนาะเปิ้ลก็ทำมือจับแบบนี้มาให้เลยนะครับผม
อ่า เจ้า ก็ยกเอาเนาะเวลาถ้าเราไปทาบนะเจ้า
แมน ครับผมสองด้านเลยนะครับบนและล่างเนาะนะในส่วนของระดับน้ำนี่เปิ้ลทำมาซ่อนไว้ด้านในนะครับบ่ต้องกลัวว่ามันจะหักจะแตกอย่าง
เพราะบางทีเขาเอาเกี่ยงหรือเขาเอาอย่างไปเคาะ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 หน่อยไอ้นี่เนาะเวลาเขาก่ออิฐก่อปูนอย่างเนาะเขาเอาไปเคาะเคาะเคาะนะเจ้ารับรองเลยว่ามาโดนตัวนี้นะเจ้าเปิ้นมีคุมไว้ให้เรียบร้อยนะเจ้าครอบไว้ให้เรียบร้อย
อ่า ครับผม อ่า
อ่า
ส่งในแชทแล้วครับขอบคุณมากมากครับพี่ไทเกอร์นะครับผม
อ่า ครบหรือยังเอ่ยเดี๋ยวให้แอดมินเราดูกันเนาะอ่า ใช่ค่ะตัวนี้นะคะตอนนี้เราต้องติดตามในส่วนของ STABILA Official นะเจ้า
ครับผม
ช่องทางไหนก็ได้นะเจ้าจะเป็น YouTube ก็ได้จะเป็น TikTok ก็ได้อ่าหรือว่าจะเป็นในส่วนของอ่า
อ๋อ
Facebook อ่า Facebook Instagram ก็ได้นะเจ้า
Instagram อ่ะอ่ะ ครับผมอ๋อแค่อย่างใดอย่างหนึ่งแค่เดียว
แม่นฮื้อเลยฮื้อเลยบัต้องบัต้องสามช่องทางก็ได้อ่าอันนี้คือว่าเขาถือว่า
อ๋อ ครับผม
STABILA เปิ้ลมีกิจกรรมสนุกสนุกฮื้อเปิ้นๆนะเจ้ารับของแถมกันไปเลยอ่า
ครับผม แมน
ช่องทางไหนช่องทางหนึ่งก็ได้นะเจ้าตอนนี้ท่านดู YouTube อยู่นะเจ้าท่านก็สามารถคลิกเข้าไปเลยที่ STABILA Official อ่าคลิกกดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งตัวนะเจ้าอ่าติดตามเปิ้ลไว้เนอะแล้วเปิ้ลก็จะมีเนี่ยเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยมั้งเฮาแบบได้อัปเดตกันตลอดนะเจ้าเป็นของแบบทั่วโลกที่เปิ้ลใจอ่ะอ่า
ครับผม ครับผม ครับ อืม ครับผม
อ่ะมาต่อนะเจ้าสำหรับตัวนี้อ่ะตัวนี้ราคาอ่ะ
อ่าตัวนี้นะครับผมตัวนี้มาในราคา ห้าพันห้าร้อยยี่สิบบาทนะครับผม
อ่าห้าพันห้าร้อยยี่สิบบาทนะเจ้า
อ่า
Made in เยอรมันนะเจ้า
เยอรมันนะครับผม
อ่า
เรียบร้อยเนาะพี่ไมค์
ที่จริงถ้าเป็นตัวธรรมดานะเจ้าจะยาวจนถึงสองเมตรกันนะเจ้าอ่ะ
อืม
นี่เลยสองเมตรนะเจ้าอ่าจะยาวสองเมตรกัน
โคตรยาวพี่ไมค์ อ่าเป็นไทป์เจ็ดสิบเนาะ
เจ้าไทยเจ็ดศูนย์
อ่าไทป์เจ็ดสิบยาวถึงสองเมตรเลยนะครับผมถ้าไทป์เก้าสิบอยู่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับกลมๆประมาณนี้เนาะมาสูงมากนะครับผมกำลังดีนะครับต้องตัวเขาเลย
เจ้า อ่า สำหรับตัวนี้นะเจ้า
ครับผม
เดี๋ยวมันจะมีแหมตัวหนึ่งเนาะ
อืม
อ๋อมีแหมตัวหนึ่ง
อ๋อครับผมในส่วนของไทยนะครับไทย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ไมค์กำไว้ก่อนเนาะตัวเจ็ดสิบสี่นิ้วเนาะนะครับผมเจ็ดสิบสี่นิ้ว
อ่ะ เจ้า ตัวนี้มันจะอยู่ที่เจ็ดสิบสอง ประมาณเจ็ดสิบแปดนิ้วนะเจ้าสำหรับตัวนี้สองร้อยเซนนะเจ้าถ้าไหนที่แบบสเกลแบบยาวๆจริงๆหรือว่าแบบถ้านี่นี่คือก็เทียบเท่ากับแทบจะเป็นตลับเมตรได้แล้วนะไอเน็ก
อ่าเจ็ดสิบ ครับผม อ่าพี่ไมค์เปิ้ลที่ท้ายเอาราคากี่บาท
อ่า ถ้าปืนมา
ไทยเจ็ดศูนย์สองร้อยเซนนะ
ถ้าเจ็ดศูนย์ตะกี้เขาไปที่ไทยนี่ละร้อยซาวเซนนี่มันเจ็ดร้อยสามสิบมันเนาะ
ครับผม
ถ้านี่ก็น่าจะต้องสองปันขึ้นละ
โอ้ตัวนี้มาที่ราคา
อ่ะ
หนึ่ง พันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเอง
หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบบาทอืมก็ถือว่าเขาได้ความยาวเพิ่มขึ้นแหมแปดสิบเซนนะเจ้าในราคา
ครับผม แม่น ครับผม
หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ อ่า
ตัวนี้ดีมากๆเลยนะครับผมเป็นระดับอ่าจากแบรนด์เทพเนาะแต่ราคาแค่พันกว่าบาทเองนะครับผม
อ่า เจ้า อ่า
โคตรดีเลยนะครับตัวนี้
อ่ะ ต่อไป
นะครับผมต่อไปก็เป็นอีกอีกโมเดลหนึ่งนะครับผมจะมาในส่วนของโมเดล
อ่า
อาร์ สามร้อย นะครับผมอาร์
อ่า
สามร้อย นะครับ
มีลักษณะโค้งๆเว้าๆเนาะอ่า
นี่ ตัวนี้ อ่าไอ้ไอ้หลายคนยังงงว่าทำไมระดับน้ำมันดูล้ำขนาดนี้นะครับผม
มันดูทรงดูใหญ่ๆอย่าได้พูดเนาะอ่ะอันนี้เรามาเทียบสองไซส์กันเลยอ่ามีสองสามไซส์กันสองไซส์อ่ะ
แม่น อ่านี่เลย ครับผม ในส่วนของ อาร์ สามร้อย เนาะ
เจ้า
เราอยากสังเกตว่ามันจะมีส่วนเว้าส่วนโค้งเยอะแยะมากมายเนาะพี่ไม้เนาะซึ่งตัวนี้
อ่า แม่นเจ้า
เปิ้ลเคลมว่าเป็นตัวที่แข็งแรงที่สุดในบรรดาของ STABILA เลยนะครับผมอันนี้เปิ้ลมีการทดลองให้คนลองขึ้นไปนั่งขึ้นไปเหยียบนะครับผม
อืม ท่านไหนที่กดติดตาม STABILA อยู่นะเจ้าไปดูคลิปได้แม่นไปดูคลิปได้นะเจ้า
อ่าคงคงจะหันไอ้คงจะหันครับ ใน TikTok มีเยอะมากเลย
เปิ้นเอามาวางปุ๊บนะเจ้าเอาคนเยอรมันไปนั่ง
ครับ คนนั่ง แมน
นะเจ้ามามีฮักมามีงอนะเจ้าถือว่ามีความแข็งแรงในระดับหนึ่งนะเจ้าอ่า
ครับ แมนนี่คือดูอยากคือดูโครงสร้างเปิ้ลนะครับเปิ้ลเสริมทุกจุดเลยนะครับในส่วนของ
อืม
ที่เป็นส่วนขวาส่วนโค้งเนาะเปิ้ลเสริมทุกจุดเลยแข็งแรงแน่นอนนะครับผม
เจ้า
นี่เลยและสเกลตรงนี้เราสามารถยังเขียนได้ ยังขีดได้เนาะ
ขีดอ่าขีด
เปิ้ลถึงมันจะมีส่วนเว้าส่วนโค้งแต่มันก็มีส่วนที่ทำให้เราเขียนงานได้แม่น
เอาไว้เวลาเขาตีเส้นอ่าตีเส้นยาวๆอีเนาะอ่า
และกับตรงนี้เลยพี่ไม้ชุดหัวสีแดงๆนี่ก็
กันกระแทก
แน่นอนว่าการกระแทกนะครับจงๆจะได้
อ่า อ่า
สั่น
<laughs>
พื้นสั่นนะครับผมนี่แข็งแรงแน่นอนเนาะพี่ไม้
แล้วตัวแดงๆนี่มันถอดได้ก่อนในตัวหัวเนี่ย
ตัวนี้แดงๆนี่ถอดได้ครับผมถ้าเอา
ถอดได้นะเจ้าถ้าเวลาเขาต้องการแบบตีเส้นแบบจะปลืดยาวเนาะบางทีมันสะดุดเนาะอ่าหรือว่าเขาไปชนชนกับขอบนะเจ้าอ่าเขาก็สามารถถอดได้แต่ถอดแล้วห้ามเพิ่งหายเนอะ
แมน ครับ แมนครับเอาอย่าตีเส้นเนาะ ครับผมผมไม่ได้มีขายแยกเนาะ
<laughs> ถ้า แม่นเจ้าเพราะมันไม่ได้มีจำหน่ายแยกนะเจ้า
แม่นครับผมฮะให้ดูในส่วนของ ในส่วนของระดับน้ำนะครับผมทุกจุดนะก็จะฝังลงไปอยู่เป็นส่วนเดียวกับ
เจ้า
body ทำให้
อืม
ระยะเวลาผ่านไปไม่ได้มัน
มันต้องไปชนมันต้องเป็นอัน กระแทกกับอะไรอย่างเนาะอ่ะ
แมนครับผมแล้วก็ ถ้ามันฝังใน body เนาะมันจะบรรลุออกมาเหมือนกระแทกแล้วมันจะแบบเพี้ยนเหมือนที่พี่ไม้บอกนะครับผมทุกจุดเลยนะครับผมอ่าขึ้นมาสามตัวแบบนี้เลยฝังใน body เลยบ่ต้องกลัวค่ามันจะเพี้ยนนะครับรับประกันสิบปีด้วยกันนะครับผมนี่เลย
เจ้า อ่า อ่า เจ้า
ตัวนี้เนาะมีอยู่มาสองไซส์
มีสองอ่าสองไซส์ต่อกันนะเจ้า
นะครับผม
อันนี้ที่พี่ไม้ถือนี่ก็จะเป็นไซส์หนึ่งร้อยเซนนะเจ้าประมาณสี่สิบนิ้วนะเจ้าอ่าแล้วก็ขอยเน็ก
ครับผม ตัวสี่สิบแปดนิ้วหรือว่าหนึ่งร้อยยี่สิบเซนนะครับผม
อ่า ขอพี่ไม้ราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท
อืมหรือว่าแค่ได้
อ่าสองพันห้าร้อยเก้าสิบ
ยาวๆขึ้นมาหน่อยอยู่ สามพันสามร้อยแปดสิบ นะครับผม
อ่าเนื่องจากว่าฐานเปิ้นก็ใหญ่เนาะฐานเปิ้นก็ใหญ่เวลาเฮาว่างเรืออย่างอย่างมันก็จะได้แบบทาบขนาดที่มันแบบแข็งแรงขึ้นนะเจ้าเสริมเนาะมีตัวเสริมให้แข็งแรงขึ้นนะเจ้า
ครับผม ครับผม
อ่ะ
ประมาณนี้ในส่วนของโมเดล อาร์ สามร้อย นะครับสำหรับไอ้ท่านใดเนาะอยากจะซื้อสะสมตัวนี้ผมก็เป็นแนะนำถึงตัวเลยที่สะสมใช้ดีสะสมก็ได้นะครับผมตัวนี้เลย
อ่า อ่า อ่า
อ่า
ขอบคุณทุกๆช่องทางที่ทักทายกันเข้ามานะเจ้าโอ้ของดีมีคุณภาพเลยครับอ่า
ครับผมนี่
แม่นเจ้า
พี่ไม้
อ่าช่างตวยทรงแล้วนะครับอ่า
เอาไอ้ช่างตัวไอ้ตัวช่างตัวนี้เราไม่ได้เจอกันเมินเลยนะครับผมอ่าไม่ได้มาแวะทักทาย
อ่า ลูกค้าเซฮายเข้ามานะเจ้าอ่า โอเคมาต่อตัวไฮไลท์ของเราเลยเนี่ย
นี่เลย
อ่า
โค โคตรยาวไหม
เงียน อันนี้ อันนี้ไอ้เน็กว่าประมาณเนี้ยนะยืดได้แหมนะไอ้เน็ก
ยืดให้แหมงาชุดหัวนี่โอ้โหไอ้ไอ้เปิ้ลจะหันกันเนาะเอียงเอียงก่อน
ยืดได้แหม อ่ะ
อ่าสังเกตกล้องหากล้องมาเจอยาวเกิน
เลยกล้อง เลยกล้อง
อ่าสังเกตตรงนี้นะครับผมตรงนี้เปิ้ลก็เป็นในจุดของที่ทำให้ยืดออกได้เนาะตัวนี้เปิ้ลเป็น
เจ้า
ระดับน้ำเนาะพี่ไม้สำหรับต่อ
เจ้า
เล็ก
ใครที่เป็นโครงสร้างเนาะโครงสร้างงานเล็กนะเจ้าก็โครงสร้างงานเล็กต่างๆนะเจ้าแล้วคือบางทีเล็กมันสูงหน่อยนึงเนาะ
แมน ครับผม
สูงแล้วแบบเราจะกระเทิบกระเทิบกระเทิบไปทีละนิดมันก็ยากมันก็
อืม ครับผม
อ่ามันอาจจะแบบบะเป๊ะอ่ะบางทีโค้งเบี้ยวพ่องเนาะบะเป๊ะนะเจ้าดังนั้นเปิ้ลก็เลยทำออกมาในตัวที่เป็นแบบเสริมสามารถยืดได้นะเจ้าตัวนี้จะมาในโมเดลที่เป็น
แมน อืม
ที ศูนย์ หก อ่ะ ที หนึ่งหกศูนย์ เอาขออภัยแล้วที
หนึ่งศูนย์หก
หนึ่งศูนย์หก อ่าหนึ่งศูนย์หกทีอ่า
หนึ่งศูนย์หกทีเอ็ม นะครับ
แม่เจ้า พี่แม่ก็จำชื่อรุ่นมาค่อยได้
อ่า
อ่ะ
อย่างแรกเลยเนาะพี่ไม้เนาะ
เจ้า
ตัวนี้เปิ้ลเป็นเหมาะกับงานเหล็ก เอช บี ไอ บี เนาะพี่ไม้เนาะ
อ่ะ
อย่างแรกเลยถ้าเป็นงานเหล็กเขาต้องขึ้นอย่างแม่เหล็กเนาะพี่ไม้เวลาเขาอยากขึ้นโครงสร้างนี่เปิ้ลขึ้นมาแบบนี้เลยจุกๆนะครับผม
แม่นเจ้า แม่น
หกตัวอยู่กับ body และอีกหนึ่งตัวอยู่กับชุดหัวนะครับผมอ่าเวลาเขาทำงานเหล็กเขาต้องกลัวเลยเนาะพี่ไม้เนาะ
อ่า เจ้า
แนบตรงได้ระดับแน่นอนเลยนะครับผมจุดที่สองเนาะตัวนี้เปิ้ลจะยาวธรรมดาแล้วอยู่ประมาณสองร้อยซาว
อ่าประมาณเกือบเกือบสองร้อยซาวอ่ะเริ่มต้นอ่ะเริ่มต้น
ประมาณนี้เกือบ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 สองร้อยซาว ครับผม
แล้วก็ยาวสุดอ่า
อ่าถ้ายืดสุดๆนะครับผมจะอยู่ประมาณสามเมตรแปดสิบนะครับผม
อ่า
นี่เลยประมาณสามเมตรแปดสิบบวกลบนิดหน่อยเราพี่ไม้เนาะมาเกินนี้
เจ้า
เวลาเขาขึ้นโครงเหล็กกำแบบนี้
อ่าแม่นเจ้า
แนบปั๊บ
อ่า
อ่า
ดูดปุ๊บอ่าพอ
ปุ๊บปุ๊บอ่านี่เลย
ดูดปุ๊บอ่าแล้วก็เขายืดขึ้นไปแหมนะเจ้า
ยืด แมน
ตัวยืดตัวยืดนี่มันมีแม่เล็กเนอะตัวยืดตัวยืดนี่ยืดยืดอ่ายืดขึ้นไปอ่ามันจะมีมันจะมีแถบตรงปลายนะเจ้าแต่ถ้าถ้าระหว่างทางมันจะมามีอ่าระหว่างทางจะมามี
นี่เลย อ่ะครับผม อ๋อระวังระวังทางผมมีเนาะ ครับผม
อ่า
นี่เลย
ยืดได้สูงสุดสามเมตรแปดสิบเซนเนาะสามเมตรแปดสิบเซน
ครับผม อ่าตัวนี้เนาะมาในส่วนของโมเดลหนึ่งศูนย์หก ที เอ็ม นะพี่ไม้เนาะ
เจ้า ตัวนี้ก็คือว่าจุดเด่นก็คือว่าสไลด์ยืดได้นะเจ้า
ครับผม
อ่า เนี่ยตั้งแต่สองร้อยสิบหกเซนนะเจ้าจนถึงสามร้อยเจ็ดสิบเก้าเซนนะเจ้าอ่าก็จะมีสเกลบอกให้เรียบร้อยนะเจ้า ตัวนี้นี่คือหนาหน่อยนึงเนาะมีความหนานะเจ้ามีความหนาเหมือนเหมือนเอาแต่ระดับน้ำสองอันแล้วมาประกบกันเลยอะ
ครับผม
มีความหนานะเจ้าอ่าตัวนี้จะราคาอยู่ที่ประมาณหมื่นห้านะเจ้าอ่าจะมีประมาณหมื่นหมื่นห้าได้ไม่ไม่จำมาผิดประมาณหมื่นห้าสามร้อยหกสิบบาทนะ
อ่า หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
อ่า อ่า
อ่า
ประมาณนั้น
ครับผม
ดอกกับตัวพี่ไม้เนี่ยก็คือว่าหนักแล้วนะเจ้าถ้าเทียบกับตัวไม้เนาะ
อ่าอยู่วันหมื่นห้าสามร้อยหกสิบนะครับตัวนี้เลย
อ่า
สำหรับไอ้ท่านท่านใดที่เป็นโครงสร้างเหล็กโดยเฉพาะเนาะแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับผม
เจ้า ก็ถือว่า ถ้าท่านไหนนะเจ้าเพื่อนๆท่านไหนอยากจะได้ตัวที่ยาวๆนะเจ้าเอาก็เนี่ยวันนี้ไมค์กับเน็กก็มาแนะนำสินค้าพวกนี้เลยนะเจ้าร้อยเมตรเออร้อยขออภัยร้อยเซน
ครับผม เปอร์เซ็นต์
ร้อยเซนขึ้นไปนะเจ้า ซึ่งง่ายเนาะแล้วก็ท่านไหนนะเจ้าอยากจะใจเริ่มต้นอยากจะทดลองนะเจ้าก็มาทดลองได้นะเจ้าก็มีเริ่มต้นตัวเลขก็มีนะเจ้าตัวเลขขนาดเล็กของ
ครับผม ครับผม
STABILA ก็มีเหมือนกัน ราคาเริ่มต้นก็สองสามร้อยนะเจ้าหรือท่านไหนที่สนใจในส่วนของไม้ฉากไม้วัดนะเจ้าไม้บรรทัดนะเจ้าก็มีให้เหมือนกันนะเจ้ามีแบบขนาดเล็กแล้วก็ขนาดยาวนะเจ้าอ่าขนาดใหญ่ตัวกันอ่ะ
ครับผม ครับผม ครับ
เล็กใหญ่ยาว
ชอบ
อ่ะโอเคกิจกรรมของเฮาไปหมดหรือยังเอ่ยอ่ะกิจกรรมของเฮานะเจ้า
นะครับผม ครับผม อ่า
ไอไอท่านไหนครบหรือยังครบห้าท่านหรือยังเจ้าอ่ะ
ครับผม
เดี๋ยวให้แอดมินเขาเช็คสักครู่นะเจ้าเฮาอยากแจกจริงๆนะเจ้าเฮาอยากแจกจริงๆ และอย่าลืมนะเจ้าอ่ะไอเน็กฝากไว้ตัวว่าสามารถติดตามช่องทางอ่า STABILA Official ได้ตัวอ่า
อ๋อ ครับผม นะครับอ่าไอ้ไอ้หลายคนเนาะยังบอกยังบอกข้อที่จะพูดจากแบรนด์ STABILA นะครับผมแบรนด์ STABILA เพื่อกับแบรนด์มาในส่วนของเครื่องมือวัดเนาะอย่างเช่นตลับเมตรนะครับเทปอ่าระดับน้ำ อ่าเลเซอร์นะครับวัดระยะวัดองศาเนาะแนวเส้นนะครับก็ฝากนะครับผมไอ้ไอ้ทุกคนไปติดตามเนาะ STABILA นะครับผมไม่ว่าในในส่วนของช่องทาง Facebook YouTube Instagram นะครับและ TikTok เนาะเมื่อกับเริ่มทำการตลาดมาเรื่อยๆแล้วเพื่อกับโชว์ในส่วนของอ่า เทคโนโลยีใหม่ๆของแบรนด์เบิร์นนะครับผมกับฝากแนะนำตัวมีแต่ของดีๆตอนนี้นะครับผมห้าท่านครบแล้วนะครับผมอ่า
อ่าครบเรียบร้อยนะเจ้าจะได้ในส่วนของนะเจ้า
นี่เลย
คุณอ่าถ้าถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยนะเจ้าอ่า
อ่าครับผม เอาแล้วมุกมุกเตรียมหาเลยนะครับ
คุณ <laughs> คุณอ่าพระชระอีมันก่อนอ่าถ้าอ่านผิดต้องขออภัยนะเจ้า <laughs> คุณพระชระอ่า
นะครับผม
นามสกุลนะยังเอ่ยต้องขออภัยนะเจ้าถ้าอ่านชื่อผิดเนาะอ่า
อ่า
แน่นอนละคุณพัชระได้หน้าหนึ่งละเจ้าอ่า
โอ้คุณมาชนะสามอันเลยนะครับผมสามช่องทางเลยขอบคุณนักๆครับผม
แม่เจ้า แม่เจ้าแล้วก็คุณอาร์มนะเจ้าคุณอาร์มชนายุทธนะเจ้าอ่าคุณอาร์มชนายุทธนะเจ้าท่านที่สองนะเจ้า
ครับผม ครับผม อ่า
แล้วก็คุณต้นกล้านะเจ้าคุณต้นกล้าอ่า
ครับผมคุณต้องการนี่ทำมาเจอกันมาเลย
อ่าคุณต้นกล้าก็สามช่องทางด้วยกันนะเจ้าแล้วก็คุณฟารุกปะหวังนะเจ้าคุณฟารุกปะหวังนะเจ้าอ่าอันนี้ก็
ครับผม อ่าครับผม
มาเหมือนกันนะเจ้า และก็คุณไทเกอร์นะเจ้าคุณไทเกอร์นะเจ้าอ่า
อ่า ครับผมอ่ายินดีนะครับกับห้าท่านตัวเองนะครับผม
แม่นเจ้าครบเรียบร้อยแล้วนะเจ้าสำหรับห้าท่านนะเจ้า
ได้หมวก STABILA แบบนี้เลย ครับผม
ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะเจ้าและอย่าลืมนะเจ้าส่งที่อยู่อ่าที่อยู่ชื่อที่อยู่เบอร์โทรให้กับแอดมินของเฮาตัวนะเจ้า
ครับผม
และต้องขอขอบคุณ STABILA นะเจ้าขอขอบคุณที่มอบกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้เฮานะเจ้าให้เฮาแบบกิจกรรมง่ายๆเลยไอ้นี่แค่กดติดตามของเปิ้ลนะเจ้า
ครับผม ครับผม
และยังมีอื่นๆแหมเนาะเดี๋ยวเฮาก็จะทยอยออกมาถ้าเปิ้ลมีกิจกรรมอะไรอย่างก็จะมาให้เปิ้ลๆได้ร่วมสนุกกันนะเจ้าอ่ะและอย่าลืมนะเจ้าขอฝากไว้สำหรับสินค้าของ
อ่า ครับผม
STABILA ตัวนะเจ้าหาซื้อกันได้หรือท่านไหนอยากจะดูเพิ่มเติมสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์
ครับผม
iToolMart ของเราได้เลยนะไอ้เน็ก
แม่นครับผม
และท่านไหนอยากจะสอบถามเพิ่มเติมมีขนาดกี่ขนาดหรือว่าอยากจะสอบถามว่าใจประเภทนี้อ่าไอจะใจเอาไปส่วนก่อสร้างหรืออย่างอยากอ่าอยากใจตัวไหนนะเจ้าสอบถามเพิ่มเติมได้ที่
ครับ
ไลน์ แอดนะเจ้า แอดไซน์ iToolMart มีแอดนำหน้าตัวนะเจ้าหรือโทรติดต่อที่เบอร์ศูนย์ ห้า สาม สี่ สี่ หนึ่ง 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 หนึ่งเจ้าอ่า และท่านไหนนะเจ้าอยากจะติดตามเฮาไอ้เน็กอ่า
ครับผมเฮานะครับจะไลฟ์ในช่วงวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับวันจันทร์ถึงวันศุกร์จะไลฟ์ในช่วงบ่ายสองโมงนะครับผมและวันเสาร์บ่ายสามโมงนะครับผมร้านของเฮาใหม่จะเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์วันจันทร์ถึงวันศุกร์เปิดแปดโมงถึงห้าโมงวันเสาร์เปิดเก้าโมงถึงหกโมงหยุดทุกวันอาทิตย์นะครับผม
เจ้า อ่า เจ้า
อ่า
และท่านยังสามารถนะเจ้าเข้าไปดูสินค้าได้ทั้งหน้าร้านสองสาขาด้วยกันนะเจ้าบอกว่าจะเป็นสาขาเจียงใหม่ที่ไมค์กำเน็กอยู่ตอนนี้นะเจ้าหรือสาขานนทบุรีนะเจ้าอยู่แถวพระรามห้านะเจ้าซอยบางไผ่ยี่สิบสี่นะเจ้าท่านไหนมาบรรทุกสามารถเปิด
ครับผม อืม ครับ
Google Map ไปได้เลยนะเจ้าโอเคน่าจะประมาณนี้สำหรับวันนี้นะเจ้าท่านไหนที่ได้รางวัลห้าท่านนะเจ้า
ครับ
ทักแชทไปได้เลยนะเจ้าส่งชื่อที่อยู่เบอร์โทรนะเจ้าเดี๋ยวแอดมินของเราก็จะจัดส่งสินค้าให้วันจันทร์นะเจ้าวันจันทร์ส่งออกให้เลยนะเจ้าต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่ร่วมสนุกกันตัวอ่ะแล้วก็เพื่อจะมีกิจกรรมดีๆมาให้
อ่า ครับผม ครับ ครับผม
กันเล่นแบบนี้นะเจ้าโอเควันนี้ไมค์ก็ได้ลาไปก่อนแล้วนะเจ้าวันจันทร์เจอกันใหม่พรุ่งนี้ร้านหยุดหนึ่งวันนะเจ้าไม่ต้องให้ไม่ต้องฮ้องเนอะคิดเติงคิดเติงหากันนะ
ครับ ครับผม
อ่ามาปากันหนึ่งวันนะเจ้าเจอกันทำกรรมวันจันทร์ในช่วงเวลาบ่ายสองนะเจ้าวัน